ถ่ายคนหน่อยดิ
ไม่เห็นเลย
ถ่ายคนหน่อย
โอ้สวยสวยสวย สวยมากเลย สวยสวยสวยดูน้ำสิเนี่ย
ถ่ายคนหน่อย
เรือลอดได้ใต้ท้องเรือโอ้
หัวจะชนไหม
อาจารย์บ้างเร็วเดี๋ยวอาจารย์ไม่เร็วเดี๋ยวอาจารย์หลุดถ้ำเร็ว ดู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 ปากนู่นหินย้อยนู่นสวย
โอ้โหสวยมากเลย
เออ
สวยสวยสวยถ้ำโอ้โห
เอายังไงเนี่ยยังไง
ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่อลังการมาก
โอ้ยสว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 ย
สวยมาก
เอาถ่ายมั่งถ่ายมั่ง เอากูเลย เออ เดี๋ยวจะช้อน
โอ้สวยสวยสวยดูหินงอกหินย้อยสิแบบ
ออกนอกแล้ว
โอ้โหอลังการ
เข้ามานี่
ออกนอกแล้ว
เอ็งต้องเข้ามา เอ็งต้องมาทางนี้
สวยจริงๆเลย
ถ่ายเข้ามาเอ็งถ่ายเข้ามา
เขาเรียกถ้ำอะไรเนี่ย
ไม่เห็น
เห็นไหม
อ้าวใส่เสื้อกันฝน
เอาตอนนี้ใส่เสื้อกันฝนนะตอน